สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ เรามาทดลองกันนะครับ อันนี้เป็นแค่การทดลองนะครับผมยังไม่ได้ประสบความสำเร็จนะครับ ก็คือเรา ไปตักปลา ลูกคอกนะครับลูกคอกคือลูกของปลาช่อนนะครับที่ อยู่ใน สระของตัวเองนะครับไม่ได้ไป จับที่ไหนจับในสระของตัวเองนะครับลองเอามาเลี้ยงนะครับ เอามาเลี้ยงในบ่อซีเมนต์นะครับ นี่นะครับด้านหลังนะครับลองไปดู
อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์เลยค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องดง........จาปาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
บ่อนี้นะครับ ก็คือเราตักมาเมื่อเช้านะครับ นี่นะครับ เขาจะชอบอยู่ตามฝั่งนะครับอย่างนี้นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ให้อาหารนะครับแล้วก็จะลองฝึก ให้อาหารเม็ดดู อาหารปลาดุก เล็กนะครับเราก็จะลองให้ดู ว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นแค่ขั้นแรกการทดลองนะครับผม ลองดูนะครับอันนี้ยังเล็กอยู่ครับถ้าโตกว่านี้ตักไม่ได้ครับผม อันนี้อยู่ระหว่างการทดลองครับ ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จ